และนี่คือ challenge ที่มีความสงบสุขของโลกเป็นเดิมพัน ซึ่งผมจะต้องฝ่าด่านสุดหฤโหดทั้งหมด สาม ด่าน ที่จะต้องใช้ไหวพริบและการวางแผนเพื่อที่จะกำจัดบิ๊กบอสลงให้ได้ และคืนความสงบสุขให้กับโลกใบนี้ ซึ่งผมจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ ไปดูกันเลยครับ บี้เดอะสกา ตอนนี้พวกเราอยู่ในโลกทับซ้อนกับอีกมิติหนึ่ง ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตปริศนาเกิดขึ้นมามากมาย
พวกเราเหล่าเคาน์เตอร์ที่ได้รับพลังจากวัส จะมากำจัดศัตรูเพื่อให้เกิดความสงบสุขของโลกใบนี้
ฉันฮิวเด้
ส่วนฉัน อยู่มีนา
ตายซะเถอะไอ้พวก monster ทั้งหลาย
พามอะไรกันอยู่ได้ ข้าบิ๊กบอส ข้าจะไม่ให้พวกเจ้ามาขัดขวางการครองโลกของข้าอย่างแน่นอน เจอนี่
โอ๊ย จับตามองไม่เห็น อ่ะ ในขณะนี้ฝ่ายเคาน์เตอร์กำลังตกที่นั่งลำบาก แต่เพื่อจะกอบกู้โลกใบนี้ เหล่าเคาน์เตอร์จะต้องทำการทำภารกิจกำจัดเหล่า monster ให้หมดไป โดยเขาจะต้องใช้อาวุธฟาดไปที่จุดอ่อนของเหล่า monster ให้หมด จึงจะถือว่าเป็นการทำภารกิจสำเร็จ ยูมินาภารกิจนี้เราต้องไปด้วยความเงียบเวลามันมีเสียงอะไร เราระดมฟาดเลยนะ
หล่อนไปทางซ้ายส่วนฉันจะไปทางขวาแก๊กตรงนู้นตีตรงนู้นแก๊กตรงนี้ตีตรงนี้
โอเค
แกทำได้แหละ ฉันได้ยินเสียง
อุ้ยมึน ข่าวอ่อนว่ะ เอามันดิ เอามันดิ อาตี โอ้โห เอาดิอ่ะตีตีตีมัน
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ฮะ
นี่เราแพ้เหรอเนี่ย นี่เราแพ้เหรอเนี่ย นี่เราแพ้เหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรฮิวเด้ เรายังมี ด่านทดสอบด่านต่อไป
เดี๋ยวเราต้องไปกู้โลกอีกด่านต่อไป
โอ้โห แพ้หมดเลยอย่างนี้เหรอจะมากู้โลกไปด่านต่อไปดีกว่าไป
ภารกิจนี้ฝ่ายเคาน์เตอร์จะต้องยับยั้งเหล่า monster ไม่ให้ผ่านเข้ามายังโลกซึ่งภารกิจนี้จะต้องใช้ทักษะความว่องไวและไหวพริบในการใช้ค้อนศักดิ์สิทธิ์ฟาดไปยังหัวของ monster เพื่อขับไล่พวกมันไปฝ่ายไหนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดภายในเวลาหนึ่งนาทีจะเป็นผู้ชนะ
อ้าตีไม่โดนหรอกไป
โหมันขึ้น
ดีมาก หลบไปหลบไป หลบหลบดีๆลูกไอ้ดีมากดีมากไอ้ครับ หลบดิโอ้ หลบแล้วหลบหลบโอ้ยหลบดิ โอ้ย โอ้ นี่ขึ้นมานี่มึนเหรอลูกเหรอลูกเหรอลูกขึ้นมาแล้วแล้วเออขึ้นมาแล้วแล้ว ขึ้นมาแล้ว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 
โอเค
ว้ายสิบสี่คะแนนเดี๋ยวข้าจะกันพวกเจ้าไม่ให้เข้ามิติของข้า
ฮิวเด้ ฉันว่าหล่อนเป็นซี อี โอฉันว่าเขาไม่กล้าตีหล่อนหรอก
ไม่แน่แต่หลอนน่ะทำเขาไว้เยอะ
ฉันระแวง
เราต้องใช้ไหวพริบและความว่องไวเว้ย
ฉันกลัว
พร้อมไหม
อ๋อ เฮ้ย
โอ้เฮ้ย
นี่ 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 นี่โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษโอเคนี่ ไอเอาไปตีดิตีมัน ตีนนตีนนตี ตี เออตี ตีมัน ตีมาตีมา ตีมัน ตีมันไปขวาขวาขวา มามาดูดูให้ไอ้เอ้ยนี่กลางกลาง ตีมันตีมันเจ๊ เจ๊ เจ๊เจ๊ตบตบตบ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
ไอ้ตีมันกลางกลางอย่างนั้นนะไอ้ดีมาก
เฮ้ยพี่
โดนสับ
<laughs>
ได้เก้าคะแนนภารกิจนี้ฉันชนะพวกแก
มันเพิ่งเริ่มพวกเจ้ามันยังมีด่านสุดท้ายรอพวกเจ้าอยู่
ไม่กลัวหรอก
ก็มาสิเดี๋ยวเจอกัน อืมนี่เจอกัน
เดินรอดไหมเนี่ย
ไอ้พวกเคาน์เตอร์โง่ยานของพวกเจ้าถูกข้ายึดไว้แล้วถ้าพวกเจ้านะครับทำภารกิจไม่ผ่านแล้วก็บอกเลยยานระเบิดแน่นอน
ภารกิจที่สามเหล่าเคาน์เตอร์จะต้องพยายามทวงคืนยานรบจู่โจมและป้องกันโลกมิติคู่ขนานโดยต้องทำการป้องกันไม่ให้ระเบิดตกลงสู่พื้นโลกพวกเขาต้องรับระเบิดให้ได้อย่างน้อยห้าลูกจึงจะถือว่าภารกิจสำเร็จได้ชัยชนะและได้ยานรบจู่โจมคืน
ยิงเลย ยิงเลย
เฮ้ย ไม่ฉันรับได้ ไอ้ โอ้ ใจใจ
ทำไมฉันหลุด
เธอเก่งมากเธอเก่งมาก เข้ามา
ยิงเข้าไป สมุนของข้า
สู้เขา ไอ้บ้าไอ้ไอ้ไม่รับอัน
ไปไปสมุนของข้าทำลายพวกมันในสิ้นซาก
จ้าจ้าจ้า มึงมีกี่ลูกเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้แล้วได้แล้ว ดูคนด้วย เฮ้ยได้แล้วผมหลุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งเหยียบผมเดี๋ยว มึงไม่เป็นจังหวะให้กูเลย มึงลงมาเก็บไหม ได้แล้วได้แล้วมันครบแล้ว
ฮัลโหลมัน
เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว โหเรากู้โลกได้สำเร็จฉันทำได้ จะทำได้
เล่นเล่นเล่น
จะเช็ดเล่นก่อนเช็ดเล่นเช็ดเล่นจะทำได้ โอ้โห พวกเราทำได้เราเคาน์เตอร์ เราไปจัดการมันซะเถอะไม่ได้กินพวกข้าหรอก
มีแรงจากกลาง
ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกแค่นี้
มีแรงจากกลางก็เหรอ
คิดจะมาทำลายยานข้าเหรอ <laughs> ไม่มีทางสลักเผยท่าแท้ออกมาแล้วเฮ้ย เผยท่าแท้ออกมา
และเขาคือหน้ากาก
หน้ากาก
โอ้โหเสื้อแบลซะด้วย เสื้อแบลซะด้วย
จับไป มัดเออเอาตัวมานี่มานี่ตามมาที่ เออนี่มานี่ อ่า เออนั่ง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 อ่านั่งนั่งโดนต้องเจ้าต้องโดน
นี่ นี่
มัดขนาดนี้สัตว์ประหลาดมาแน่นอนอย่าบอกนะเจ้าจับสัตว์ประหลาดมาไว้ให้ข้าเห็น
เจ้าไม่รู้หรอกข้าไปก่อนนะข้าก็กลัวเหมือนกัน
บอกมามันคือสัตว์ประหลาดอะไรกลัวข้าหนีหรือจะหนียังไง
เจ้า
เจ้าดูระแวงนะ
ระแวงสิ
เจ้าระแวงข้าก็ระแวงแหละข้าก็กลัว
มัดขนาดนี้ตัวอะไร
โอเค มาเฮ้ย
ไอ้
ต้องทำโทษแล้วเพื่อน มาบทลงโทษ
ไอ้ดราม่านะเอามาน่ะ เฮ้ย
เจ้าต้องโดนสิ่งนี้
ทำคนอื่นมาเยอะมาดูตาผมบ้างครับผมเป็นยังไงจัดมา
ต้องโดนทำโทษ
จะดิ้นกันทำไมพวกมึงไม่โดน
ดิ้นเลยพวกดิ้น เอาไปพอแล้ว หนึ่งสอง
เจ้าไม่มีดวงจะแกล้งข้าหรือไงฮะ
แต่ข้าแกล้งได้
เจ้าพร้อมไหม
พร้อม
เจ้าต้องโดนทำโทษ แบบนี้
เจ้าไม่มีดวงเจ้าไม่มีดวงแกล้งข้าบี้เดอะสกา
อ่าพร้อมเจ้าต้องโดนแบบนี้
เจ้าต้องโดนแบบนี้
อยากให้ถ่ายเบื้องหลังจริงๆ
อืม ถุงนั้นไปไหนละ
รอบที่แปดร้อย
พร้อมไหม
พร้อมหลายครั้งแล้ว
เป็นที่ถุงยางปะเนี่ย
ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงยังเท่เอายังเหรอ
ยังอันนี้ สองชั่วโมงสองชั่วโมง
ว้ายอีกยี่สิบสอง
พร้อมไหมเจ้าอ่ะ
พร้อม
มาเจ้าตายแน่
เจ้าไม่มีดวง
เจ้าตายแล้ว อย่าลืมครับผมมาช่วยกันกอบกู้โลกครับผมโดยการดาวน์โหลดเกม Counter Side ครับที่ Play Store และ App Store ครับผมนะครับดาวน์โหลดได้เลย
ดาวน์โหลดเลย
เจ้าไปเกิดใหม่ซะ Counter Side เป็นเกมมือถือ อาร์ พี จี ที่มีเนื้อเรื่องสนุกมากยังกับอนิเมะมันๆเลยกราฟิกเกมกับตัวละครสาวๆแต่ละคนนี่ก็สวยสุดๆดีต่อใจมากแล้วยังตอบโต้กับเราได้อีกด้วยนะและยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจไม่เหมือนเกมอื่นเช่นระบบความสัมพันธ์ของเหล่าเคาน์เตอร์และเจ้านายระบบกลยุทธ์วางแผนจัดทีมเอฟเฟกต์ตอนรบที่ทำให้ gameplay มันไปอีกขั้นมาร่วมกอบกู้โลกกับเหล่าเคาน์เตอร์รออะไรอยู่รีบดาวน์โหลดเลยที่ Google Play และ App Store เลย บี้เดอะสกา